หายไปหลายรอบ
ฉันท้าให้รอและเราพบกันว่าจะปิดใจ ว้าวว้าวว้าว ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกับคนต่อไปเลยนะฮะ คนสุดท้ายแล้วครับสาวสวย ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่า สวยไม่สวยให้ทุกคนตัดสินนะฮะถ้าสวยไหนขอเสียงให้เนสหน่อยเร็ว โอเคครับผม
อย่าเพิ่งเงียบสิคะกินกันต่อ อ่าสวัสดีค่ะ คนสุดท้ายแล้วนะคะ เพลงสุดท้ายเป็นเพลงหวานๆซึ้งๆแล้วกันนะคะหลังจากที่ เต้นกันมาสามเพลงแล้วนะคะ เดี๋ยวมาหายใจหายคอฟังเพลงซึ้งๆกับเนสนะคะ กับเพลงแห่งหัวใจค่ะ ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ คนสวยๆโบกได้นะคะ น่ารักมากค่ะ
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งแสงดาวพรางพราย ส่องประกายให้ชีวิตฉัน ในเวลาที่ฉันมืดมน เธอคือคนที่ให้ความสำคัญ ตื่นมาฝันอยู่อีกไม่ไกล เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแรงบวก ทำให้ฉันอยู่อย่างสู้ไป นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดี เธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลง แห่งหัวใจ โอ้ โอ้ เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งฝันดีทุกคืน จากชีวิตที่หลับไม่ลง เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแรงบวก ทำให้ฉันอยู่อย่างสู้ไป พร้อมกันแล้ว นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดีเธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจพวกเรานะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ แล้วก็ขอมือสวยๆทุกคนด้วยนะคะ ถือป้ายไฟมาแล้วต้องเอาให้คุ้มนะคะเออน่ารักมากค่ะ พร้อมกันนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ one two three
นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดีเธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลง แห่งหัวใจ
Ultimate Artist ของเราประจำเดือนนี้นะครับนะฮะหายไปหนึ่งไอซ์ติดภารกิจ
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ว่าตอนที่อยากจะบอกนิดนึงนะเวลาเหลือน้อยมาก แต่ว่าใครที่ได้เห็นหลังเวทีนะฮะตอนไอซ์ร้องหลอมละลายโซ่เต้นใหญ่เลยฮะ อยากโชว์ไหมฮะ อายครับ เออนะฮะอ่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะฮะก็ให้ฝากอะไรรวมๆกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าสำหรับแฟนๆครับ
ได้ค่ะก็สำหรับพวกเราทั้งสามคนนะคะก็เป็นตัวแทนของ เอ เอฟ เก้า นะคะ True Fantasia Season เก้า ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่คอยให้กำลังใจพวกเรามาตลอดนะคะแล้วก็คอยสนับสนุนทุกผลงานของพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลง เอ็ม วี หรือว่าไปงานต่างๆทุกคนก็คอยให้กำลังใจนะคะตลอดเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะก็ขอให้ความสุขที่ทุกคนส่งมาให้พวกเราเนี่ยกลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมนะฮะและนี่ก็คือ Ultimate Artist ของเราในเดือนนี้นะขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยครับ ส่วนวันนี้นะครับส่วนวันนี้นะฮะ ที เจ Love นะฮะแล้วก็ที
แล้วก็ทีเจทิปค่ะ
เจทิป รวมพร้อมทั้ง Ultimate Artist ของเราเดือนนี้คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน Music Show ครับผม
เย้
สวัสดี
ค่ะ
ครับ